พบแล้วศพหนุ่มฝรั่งเศส ลื่นตกน้ำตกเกาะสมุยหาย กู้ภัยเร่งค้นหาพบร่างติดซอกหิน เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากที่ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับแจ้งเหตุมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทราบชื่อว่านายไรอัน เมแกน อายุ ยี่สิบ ปี นักท่องเที่ยวสัญชาติฝรั่งเศส เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาจากน้ำตกหน้าเมืองสอง ในตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกไกรฤกษ์ศรีงามอ่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยทราบ และแจ้งให้ร้อยตำรวจเอกพงษ์นทีอุบล รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย พร้อมเดินทางไปตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอเกาะสมุย ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุย กอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี กู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย โรงพยาบาลเกาะสมุย ระดมกำลังค้นหาร่างที่พลัดตกน้ำตกหน้าเมืองสอง ตำบลหน้าเมือง ซึ่งหายไปกับกระแสน้ำ เหตุเกิดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พบกับเพื่อนผู้สูญหายสัญชาติฝรั่งเศส แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าพวกตนกับนายไรอัน เมแกน รวมทั้งหมด สี่ คน ได้ชวนกันมาเที่ยวที่น้ำตกหน้าเมืองสอง และพากันเดินขึ้นไปบนชั้นบนของน้ำตก ระหว่างนั้นนายไรอันได้เดินแยกตัวออกไปเล่นน้ำอีกจุด ผ่านไปอีกประมาณ ห้า นาที ก็ไม่เห็นนายไรอัน พวกตนจึงได้ตะโกนเรียกชื่อก็ไม่มีเสียงตอบ จึงได้เดินค้นหาและพบรองเท้าแตะและโทรศัพท์มือถือของนายไรอันวางอยู่ที่พื้น จึงคาดว่านายไรอันน่าจะเกิดอุบัติเหตุตกน้ำตก จึงได้ไปแจ้งขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่ โดยทางเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังระดมขึ้นไปยังบนชั้นน้ำตก จุดที่เกิดเหตุทันที แต่เนื่องจากต้องเดินเท้าเข้าไป และการค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย และกำลังพลบค่ำ แสงสว่างไม่เพียงพอ เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับทีมค้นหา จึงต้องยุติการค้นหา พร้อมนัดหมายอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น และเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ร่วมกันดำเนินการค้นหาผู้สูญหาย พร้อมกับนำเครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ นำเชือกมาโรยตัวจากหน้าผาน้ำตก ค้นหาตามซอกโขดหิน และบังคับโดรนบินค้นหาจากมุมสูง จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พบร่างของนายไรอันเมแกน อายุ ยี่สิบ ปี นักท่องเที่ยวสัญชาติฝรั่งเศส ติดค้างใต้น้ำกับซอกโขดหินบริเวณแอ่งน้ำชั้น สาม จากนั้นกู้ภัยจึงได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตลงมาจากน้ำตกด้วยความยากลำบาก โดยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง จึงนำร่างลงมาด้านล่างได้สำเร็จ จากนั้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ได้นำร่างไปชันสูตร และเก็บไว้ที่โรงพยาบาลเกาะสมุย พร้อมกับแจ้งให้สถานทูตรับทราบ ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างสอบสวนต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย